กัดง่ายนะครับ นี่นุ่มดีนะครับ มันก็เลยมีแนวมาฝากมาต้อนนะครับ นี่ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามพ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ฟ้าว เพราะว่าเพิ่นจะมากวนนะครับ ฟ้าวกินฟ้าวอะไรนั่นๆ เอ้า หยุด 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 ครับ สวัสดีครับพี่น้อง แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ไปก่อน ไปก่อน พูน พูน จอมกวน จอมกวน เอ้า พูน เอาใหญ่ละบาด เอาใหญ่ละบาดนี่ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บโบราณนะครับ ก๋วยจั๊บเส้นโบราณ แซ่บๆ ถอย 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 เบิ่ง เบิ่ง เอา มากวน เบิ่ง ถอยซะก่อน จอมกวนมาแล้วพี่น้อง แซ่บแฮง ก๋วยจั๊บโบราณนะครับ แซ่บๆ เลย หากินยากเลยพี่น้อง เส้นเนี่ยนะ เดี๋ยวแรง เดี๋ยวแรง หอมกระเทียม หอมน้ำซุป นี่แนวอยากนำ นี่หอมหมูยอใส่กัน มื้อนี้ป๋าเสือกินอยู่หน้าบ้านเลยบ้านนี้ มันร้อนนะครับช่วงเริ่มร้อนละ หนาวเบิ่งอาทิตย์เบิ่งหันบ้านเริ่มร้อนละ ป๋าเสือนี่ล่ะกินโลด มาพี่น้องพี่น้อง หมูยอ เป็นเส้นโบราณนะครับเส้นจะบ่เหนียวแห้งเนาะครับนี่จะเป็นเส้นนั่นนี่ นี่ประมาณนี้นะครับ มันจะว่าเป็นก๋วยจั๊บญวนบ่เนาะนี่พี่น้อง หากินยากครับ ตอนกวนมาแล้วพี่น้อง ครับ มื้อนี้ <coughs> โอ้ย ฟ้าวหลาย นี่เพิ่นสิมากวน <coughs> โอ้ย ลงคอก่อนพี่น้อง <coughs> ใจเย็น ใจเย็น ครับ มื้อนี้ก็ฟ้าวกินฟ้าวแล้ว เพราะว่าเพิ่นมานั่งถ่านะครับ ก็มีก๋วยจั๊บมาฝากเนาะครับ เป็นก๋วยจั๊บโบราณนะครับ เส้นญวนเนาะ ก๋วยจั๊บญวนโบราณนะครับ หากินยากนะครับ นี่แซ่บๆ เลย เป็นเข้มข้น แล้วก็บ่เหนียวแฮงนะครับ เป็นกัดง่ายนะครับ นี่นุ่มดีนะครับ มันก็เลยมีแนวมาฝากมาต้อนนะครับ นี่ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามพ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ฟ้าว เพราะว่าเพิ่นจะมากวนนะครับ ฟ้าวกินฟ้าวเลยนั่นๆ เอ้า หยุด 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 ครับ สวัสดีครับพี่น้อง แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ <laughs> ไปก่อน ไปก่อน <laughs> พู้น พู้น จอมกวน จอมกวน เอ้า พู้น เอาใหญ่ละมัน เอาใหญ่ละบาดนี้ <laughs>